สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็กลับมาระบาดอีกรอบแล้วค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตา แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์แบบฟางอยู่ ก็คงกังวลเรื่องความสะอาดอยู่ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ฟางก็เลยอยากจะมาเลือกใส่เป็นแว่นสายตาแทน แต่ว่าการใส่แว่นสายตาก็จะมีความกังวลนะคะว่าฟางใส่ไปแล้วจะดูเนิร์ดไปดูแก่ไปหรือเปล่า วันนี้ฟางก็เลยอยากจะมาสอบถามผู้เชี่ยวชาญกันนะคะว่ามีวิธีการเลือกแว่นยังไงให้เหมาะกับรูปหน้าค่ะ ค่ะตอนนี้ฟางก็อยู่กับพี่ฝนแล้วก็พี่รุธนะคะ ที่ร้าน เก้าเก้า Optic หรือว่าร้าน เก้าสิบเก้า Optical ค่ะ ที่ห้อง เอฟ สองเจ็ดแปด ชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้า เจเจมอลล์ นะคะ ก็อยากให้พี่ฝนช่วยแนะนำฟางหน่อยว่าเอ่อรูปหน้าแบบฟางอ่ะควรจะใส่แว่นแบบไหน
ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟางรูปหน้าแบบน้องฟางหน้าสวยอยู่แล้วนะคะหน้าทรงไข่อันนี้ก็จะแนะนำแต่ขอบอกหน้าน้องว่าจะได้ทุกทรงเลยเพราะว่าทางทางร้านเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแบบเลือกกรอบแว่นมาให้เหมาะกับโซนเอเชียบ้านเราได้หลายทรงค่ะ น้องน้องฟางลองดูทรงนี้ได้เลยค่ะ
อ่ะทรงทรงนี้เขาเรียกว่าทรงอะไร
ได้ค่ะ ค่ะทรงแฟชั่นค่ะอันนี้เป็นยี่ห้อโมลอนนะคะก็จะเหมาะกับแบบเอ่อสาวแฟชั่นยุคนี้สมัยนี้อะค่ะมีได้หลายทรงเนี่ยโครงหน้าของน้องไม่จำเป็นต้องแบบหน้ารูปหัวใจต้องตัดเหลี่ยม หรือต้องเลือกแบบทรงกลมเท่านั้นแต่ร้านเราก็จะมีกรอบแว่นเหมาะกับลูกค้าได้ทุกทรงค่ะลูกค้ามารูปโครงหน้าแบบไหนส่วนใหญ่เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญช่วยเลือกหมดทุกทรงเลยค่ะ ได้น้องฟางชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
มีแบบอื่นให้ลองค่ะ
แล้วนอกเหนือจากรูปหน้าแบบคล้ายๆฟางแล้วพี่ฝนมีอยากจะแนะนำกับรูปหน้าทรงอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแนะนำรุ่นเอ่อผู้ชายรุ่นผู้หญิงมีหมดเหมาะกับเลนส์ progressive อะไรนะคะหรือว่าเป็น single lens ก็ได้หมดเนาะอันนี้แนะนำเลยยี่ห้อของไอทีวาเล
หล่อมากเลยค่ะ
อย่างพี่ชายช่างเรานี่ก็ ตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้ก็ได้แล้วก็จะมีเอ่อผู้เชี่ยวชาญช่วย เลือกให้เหมาะกับโครงหน้าให้อยู่กับบนใบหน้าเราให้เป็นนายแบบนางแบบของร้านเราได้
ช่างใส่แล้วดูหล่อมาก
ใช่ค่ะมี ทุกมีทุกอย่าง เป็นตัวเอ่อกันแดด อันนี้จะแนะนำอีกยี่ห้อหนึ่ง อันนี้เป็นกันแดดสามารถทำสายตาได้ อันนี้ เอ โอ ค่ะ มีที่จุดจำหน่ายจตุจักรก็มีที่นี่ที่เดียว อันนี้ร้านเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างดี เหมาะเลือกกรอบเลือกเลนส์ อันนี้เกี่ยวกับทำทำเลนส์เปลี่ยนสีอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ ได้
แล้วทรงหน้าแบบพี่ฝนนี่คือ
ค่ะ
ยังไงอะคะต้องใส่แบบไหน
ค่ะ ถ้าทรงหน้าแบบพี่ก็จะออกเป็นรูปไข่เนาะถ้ารูปไข่ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหลี่ยมเสมอไปเนาะแต่ทางร้านเราก็จะมีสินค้าแนะนำอย่างเป็นตัวนี้แนะนำอีกเหมือนกันว่าเป็นไอซิลิทรงหน้ารูปไข่ใครบอกใส่ใส่รูปกลมไม่ได้แต่พี่บอกได้เลยว่าได้หมดแล้วเราจัดหาทรงให้ลูกค้าได้หมดเลยค่ะก็เป็นโซนเอเชียทางบ้านเราหมดเลยรับรองมาแล้วไม่ผิดหวังถึงแม้เป็นทรงหยดน้ำทรงออกนี้อันนี้เป็นยี่ห้อโบลอนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พี่บอกได้เลยว่าเข้าโครงหน้ากับทุกคน
ก็คือที่ฟังอ่าน Google มาที่เขาบอกว่าคนที่หน้ากลมหน้าไข่อย่างเงี้ยคือใส่ใส่แว่นแบบเลนส์กลมไม่ได้นี่คือไม่จริงนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่จริงเลยค่ะ เดินมาหาเราได้เลยเนาะ เก้าสิบเก้า Optical บันไดเลื่อนลงชั้นหนึ่ง เป็นสินค้าแนะนำลูกค้าอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วเราก็จะมี คิว อาร์ code ให้ลูกค้าสแกนแล้วก็เลือกสีเลือกทรงแว่น รับรองว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวัง ลูกค้าสามารถเลือกกรอบแว่นอีกหลากหลายหลายยี่ห้อเลยค่ะน้องฟางค่ะ มีให้แนะนำเยอะแยะเลย แล้วก็กันแดดเนี่ยสามารถทำเป็นเอ่อเลนส์สายตาก็ได้ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากแว่นที่พี่ฝนเพิ่งแนะนำฟางไปก็ได้ยินว่ามีแว่นกรอบเจาะอีกด้วยใช่ไหมคะแล้วแว่นกรอบเจาะนี่มันคืออะไรคะพี่ฝน
ถ้าเป็นแว่นกรอบเจาะก็จะเป็นสไตล์เหมือนที่ฝนใส่เนี่ยนะคะ แต่ยังมีอีกช่องทางหลายช่องทางที่ลูกค้าแบบอยากได้ดีไซน์เก๋ๆก็มีหลายสไตล์ให้ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ หรือจะทำเป็นเบสิกทั่วไปก็สไตล์เหมือนของพี่ฝน แต่อันนี้ต้องสั่ง สั่งทางแลบได้เลยค่ะ เลือกได้เลยตามที่ลูกค้าต้องการ แต่รับรองว่าประทับใจแน่นอนทุกทรงค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฝนแล้วก็ช่างรุดมากๆเลยนะคะที่ช่วยแนะนำฟางเดี๋ยวให้พี่ฝนช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะสำหรับ เก้าสิบเก้า Optical มีเอ่อลดสินค้ามากมายนะคะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเดินเข้ามา add ไลน์หน้าร้านเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ แล้วยังลดได้อีกเยอะแยะมากมาย มีหลายช่องทางให้ลูกค้าเข้าติดต่อได้นะคะ
คุ้มขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะใครสนใจอยากจะเข้ามาดูที่ร้านก่อนก็เข้ามาที่ศูนย์การค้า เจเจมอลล์ จตุจักรติดแอร์ได้เลยค่ะร้านอยู่ที่ชั้นหนึ่งห้อง เอฟ สองเจ็ดแปด บริเวณทางลงบันไดเลื่อนชั้นหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ฟังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ